สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับก็ตรงกับวันที่ 6 พฤษภาคมพุทธศักราช 2564 ได้เวลาล้อมวงเข้ามานะครับ วันนี้ มาดูอัปเดตกันเรื่องของไอ้โควิด โรคกระจอกโรคกระจอก 18 ศพครับจากการแถลงวันนี้ 18 ศพ ขยับขึ้นมาเมื่อวานนี้ ก็อยู่อย่างเนี้ยนะครับอยู่อย่างเนี้ย31 ศพสูงสุดแล้วก็ลดมา 15 ศพ 17 ศพขึ้น 18 ศพ ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ย 1,911 รายครับ เรียกว่าหลักใกล้ๆ 2,000 2,000 กว่า สะสมทั้งหมดครับท่านทั้งหลายครับติดเชื้อสะสมทั้งหมดเนี่ย 47,948 ราย ไอ้โรคกระจอก <laughs> ดูสิว่ารัฐบาลนี้จะแก้ปัญหายังไง การที่ออกมาตรการมา บ้าบอคอแตก จนพี่น้องประชาชนตกอกตกใจทำมาหากินไม่ได้เลย นี่ก็มาเทงบเอาใจครับ 235,000 ล้านบาท ให้คนละ 2,000 เยียวยา ลดค่าน้ำค่าไฟ เราชนะคนละครึ่งมาตรา 33 คนเชียงใหม่เขาก็เดือดร้อน ข่าวคราววันนี้ จะขอกินในร้าน เพราะว่ามันไม่ work ซื้อไปกินที่บ้านไม่ work หลายแห่งนะใน 5-6 จังหวัด ที่รัฐบาลออกมาตรการเนี่ย ไม่ให้กินในร้าน พอไม่กินในร้านเนี่ยการค้าขายก็ตก ก็โดนบ่นกัน คืออย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ คือระยะห่างก็ได้นี่ครับตั้งโต๊ะแล้วห่างกัน3 เมตร3 เมตรก็ไม่เห็นเป็นไรแล้วไม่ต้องเปิดแอร์ ไม่ต้องเปิดแอร์ ก็อนุโลมกันไปได้ก็น่าจะดีแต่ถ้าไปให้ปิดร้านหรือว่าให้ขายได้ แต่ซื้อไปกินที่บ้านเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า มันไม่สร้างประโยชน์ให้กับการค้าการขาย เรื่องของกลุ่มนายทุน ทำไมรัฐบาลอุดหนุน ซึ่งมันมีผลเสียมากกว่า อย่างเช่น ร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ย รัฐบาลอุ้มนายทุนร้านสะดวกซื้อคุณเปิดแอร์ด้วย เปิดแอร์ด้วยมีระยะเวลาเปิดที่ยาวนาน และก็เปิดแอร์ในร้านนี่ไม่อันตรายมากกว่าเลยครับ อันตรายมากกว่าร้านอาหารซึ่ง หลายร้านเขาไม่ได้เปิดแอร์ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกงร้านอะไรก็แล้วแต่ นะเขามีแอร์เขาเปิดประตูแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์นั่งตั้งโต๊ะไกลๆแต่ไม่ให้เขาเปิดไม่ให้เขากระทำอย่างนี้ ไม่ให้ขายในร้านซื้อไปกินที่บ้านแล้วเขาก็เดือดร้อนบางคนบ้านอยู่ไกล หิวข้าวก็อยากจะกินกินไม่ได้ไปกินในรถก็จะโดนจับ แล้วนี่มันคืออะไรครับ มาตรการเฮงซวยอย่างเนี้ย ผมว่ามันทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชนจนเกินไป ทำร้ายจิตใจประชาชนจนเกินไปทั้งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาให้ความร่วมมือ ไม่ใช่ไม่ให้ความร่วมมือเพราะไม่อยากให้มันเกิดไอ้โรคระบาดบ้าบอคอแตกที่คุณเรียกโรคกระจอกอ่ะ ไม่อยากให้มันเกิดเพราะมันตายทุกวัน ตายทุกวัน วันละ10 20 30 31ก็เคยวันเนี้ย18ศพ ไม่รู้ลูกหลานใครบ้างลูกเมียใครบ้างนี่คือความช้ำใจจิตตกไปหมดแล้วพี่น้องประชาชน นอกจากจะจิตตกเรื่องการเสียชีวิตเรื่องการติดไอ้โควิดบ้าบอคอแตกวันละเกือบ 2,000 คนยังจิตตกเรื่องการทำมาหากิน นี่ก็คือปัญหา ฉะนั้นทุกคนนี่เขาก็เรียกร้องที่จะฉีดวัคซีน เขาเรียกร้องไม่ใช่ไม่อยากเรียกร้อง อย่างที่อุตรดิตถ์เนี่ยทำไมถึงฉีดทำไม ถึงมาลงทะเบียนขอฉีดคนเดียวเมื่อวันก่อน เพราะอะไรเขากลัวไงล่ะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ในรายการข่าวทะลุไมค์ เขากลัว เพราะว่ามีตัวอย่างเป็นข่าวอยู่หลายครั้งหลายหนว่าไปฉีดวัคซีนแล้วก็เกิดอาการข้างเคียงตาย โดยเฉพาะวัคซีนที่ สั่งมาจากเมืองจีนชีโนแวค เกิดผลข้างเคียง รายล่าสุดก็มีอีกหลายอย่างแม้กระทั่งเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์บิณฑบาตไปดีๆไปฉีดวัคซีนพรุ่งอีกวันมรณภาพ นี่ก็ทำให้เป็นข่าวมากมาย ถึงแม้หนังสือพิมพ์ทีวีไม่ได้ออกข่าวอะไรก็เลิกแต่ข่าวโซเชียลซึ่งมันเป็นข่าวที่เป็นความจริง รายการนี้ก็เอามาพูดให้ฟัง ผมเน้นเสมอว่าจะไม่เอา fake news ก็พยายามตรวจสอบอย่างละเอียดมีความหวังดีกับรัฐบาลครับ ให้กำลังใจมาโดยตลอดอยากให้มันแก้ปัญหาสำเร็จแต่ยิ่งแก้มันก็ยิ่งเหมือนวัวพันหลัก มันไม่จบ เห็นไหมมันตายกันทุกวันทุกวันทุกวันอย่างวันนี้ที่ผมบอกอะมันตายไป18ศพเมื่อวานก็เกือบ20วันก่อนเป็น31ฉะนั้นวัคซีนเนี่ยหลายประเทศเนี่ยนะครับ เขาเปิดให้พี่น้องประชาชนเลือก ไม่ใช่จะเอาชิโนแวคมาอย่างเดียวเอสตราเซเนกาอย่างเดียวเขาให้เลือกว่าคุณจะฉีดวัคซีนอะไร คุณจะเอาไฟเซอร์คุณจะเอาโมเดอร์นา หรือคุณจะเอาชิโนฟาร์มหรือจะเอาแคนชิโนชิโนแวคหรือแต่โคแวคของจีนสปุตนิกของรัสเซีย ยังมีอีกหลายอย่าง แต่พวกนี้ยังไม่เข้าเมืองไทย ที่เข้าเมืองไทยก็รัฐบาลเขาสั่งเท่านั้นเอกชนเขาไม่ให้สั่ง เป็นการปิดประตูการค้าขายซึ่งน่าจะให้สั่งอย่างเสรีแต่ถึงกระนั้นก็ตามที่ผมพูดไว้ มีการลักลอบเข้ามาไม่ได้ผ่านอย.แต่มีอย.ของประเทศต้นทางคือของสหรัฐอเมริกาอย่างไอ้ไฟเซอร์ก็ดีโมเดอร์นาก็ดี กล้าเถียงผมไหมครับมีฉีดตามโรงพยาบาลเอกชนตอนนี้ก็มี และหลายประเทศ เขาฉีดให้ฟรี อย่างในลาว เขาก็ฉีดให้คุณฟรีครับเขาออกข่าวมาแล้วเดินทางไปเขาฉีดให้ฟรีในสิงคโปร์เขาก็ฉีดให้ฟรี นะ พรรคพวกคนรู้จักผมหลายคนที่อยู่ชายแดนไทยด้านชายแดนกัมพูชาเขาก็เดินทางไปฉีดที่เสียมเรียบที่กัมพูชาที่เกาะกงเขาก็ฉีดเสียเงิน60เหรียญ ตอนนี้ก็มีทัวร์ครับ มีทัวร์ของ เมืองไทยที่จัดไปฉีดวัคซีนที่เขาเรียกว่า ทัวร์ไปฉีดวัคซีนที่สหรัฐอเมริกาเขาก็ฉีดให้ฟรีครับ เป็นโครงการฉีดวัคซีนฟรี ถ้าไปเที่ยว阿拉สก้า วันก่อนผมเคยพูดเรื่องนี้ไป ผู้ว่ารัฐ阿拉สก้า ผู้ว่ารัฐ阿拉สก้าของสหรัฐอเมริกาเขาฉีดให้คุณฟรี จะฉีดโมเดอร์นาหรือว่าจะฉีดไฟเซอร์ ฉีดแล้ว คุณก็อยู่ในนั้น20 วันคุณกลับไปฉีดอีก นี่ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ถ้ารัฐบาลจะเอามั่งเราจะขายการท่องเที่ยวในบ้านเรา คุณก็สั่งเข้ามาทุกยี่ห้อนักท่องเที่ยวมาไม่ได้ฉีดวัคซีนให้เขาเลือกเลยว่าคุณจะฉีดอะไรเหมือนคนไทยเหมือนกันให้เขาเลือกว่าจะฉีดยี่ห้อไหน มันจะได้ไม่มีปัญหาไม่ใช่ไปบังคับเขาฉีดว่าเฮ้ยเด็กหนุ่มเด็กสาวมียี่ห้อเดียวที่จะฉีดก็คือชิโนแวคคนสูงอายุก็ไปฉีดแอสตราเซเนกาขนาดแอสตราเซเนกาที่ฉีดอย่างรองเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์ก็ยังมรณภาพแอนเดสมอเล่เลยครับ แล้วจะให้คนเขาไว้ใจยังไงจะให้ไม่พูดยังไงผมไม่ต้องพูดคนเขาก็รู้อยู่แล้ว คนเขาก็รู้อยู่แล้วเพราะเวลานี้ ถ้าคุณฉีดวัคซีนที่เป็นยี่ห้อที่ราคาถูกๆเหมือนกับที่ผมบอก นะอย่างชิโนแวคเนี่ยเราซื้อมาถูก แต่หลายประเทศเนี่ยเขาทิ้งกันไปหมดแล้ว เขาทิ้งกันไปหมดแล้วครับ แอสตราเซเนกาเขาก็ยังโยนทิ้ง ฉะนั้นยุโรปเนี่ยสหภาพยุโรปเขาประกาศมาแล้วว่าถ้าจะฉีดวัคซีนจะต้องมีพาสปอร์ตวัคซีนถ้าคุณเดินทางเข้าในสหภาพยุโรป27ประเทศเนี่ย คุณต้องมีวีซ่าต้องนอกจากมีพาสปอร์ตมีวีซ่าของประเทศนั้นแล้ววีซ่าเชงเก้นแล้วคุณจะต้องมีวัคซีนวีซ่า วัคซีนวีซ่าเขากำหนดยี่ห้อมาเลยหนึ่งจะต้องเป็นวัคซีนไฟเซอร์ จะต้องเป็นวัคซีนไบโอเทค จะต้องเป็นวัคซีน โมเดอร์นาหรือแอสตราเซเนกา หรือว่า จะต้องเป็นวัคซีนชิโนฟาร์ม ชิโนฟาร์มนี่เป็นของจีนแต่เป็นวัคซีนชั้นดี เป็นวัคซีนชั้นดีครับ ไม่ใช่วัคซีนชั้นถูกๆแล้วมาฉีดแล้วเกิดผลข้างเคียง ผมบอกให้เลยหลายท่านถามว่า ดร.โทนี่แมวทักษิณชินวัตรฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไร ผมบอกให้เลยเขาฉีดวัคซีนยี่ห้อ ชิโนฟาร์มของจีนครับ เป็นวัคซีนที่มีราคาแพง เป็นวัคซีนที่เชื้อตายแล้ว และ เขาก็ปลอดภัย ทำไมถึงไทยเราเลือกไม่ได้ไอ้วัคซีนที่ปลอดภัยอ่ะ ทำไมถึงเราเอาเข้าไม่ได้ ทำไมมันเป็นเพราะอะไรล่ะครับ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้พี่น้องประชาชนได้ปลอดภัย ผมเคยพูดหลายครั้ง ว่า การเมืองมันเข้าไปเกี่ยวพันยังไง มันเข้าไปเกี่ยวพันหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยวพันแต่สิ่งสำคัญคือผู้นำประเทศเนี่ย ผู้นำประเทศจะต้องดำเนินการให้สถานทูตไปเจรจาหรือตัวเองยกหูคุยกันเลยกับ CEO ของไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเขาทำ เชื่อไหมล่ะครับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น มิสเตอร์โยชิฮิเดะสึกะ มิสเตอร์สึกะเอาง่ายๆก็แล้วกันเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นมันเรียกยากมิสเตอร์ซึนิกะเนี่ย เขายกหู คุยกับ CEO ของไฟเซอร์คือมิสเตอร์เบอร์ล่า เขาคุยกับเบอร์ล่าเป็น CEO ของไฟเซอร์เขาบอกขอซื้อหน่อย ขอซื้อหน่อยอยากให้พี่น้องชาวญี่ปุ่นประชาชนชาวญี่ปุ่นมีทางเลือก มีทางเลือกคนญี่ปุ่นเนี่ยมี126ล้านคน ตอนนี้เขาบอกว่ากันยายนเขาฉีดครบ เขาฉีดครบ100 กว่าล้านคนประชากรเขา แต่ของไทยเนี่ย67ล้านคน มันไม่เยอะถ้าระดมฉีดกันมากมายก่ายกองเหมือนอังกฤษเนี่ยอังกฤษเขาไปร้านขายยาฉีด ร้านขายยาฉีดนะครับ แล้วก็ อาสาสมัครที่ฉีดยาเป็นเมืองไทยนี่ก็มีหมอที่เกษียณไปเอาเชิญมาช่วยพยาบาลที่ไม่ได้ทำงานพยาบาลแล้ว เอามาเลยจ้างเขามาแล้วระดมฉีดกันทั้งประเทศก็ได้ ฉะนั้นควรจะมีวัคซีนทางเลือกที่ผมบอก มันไม่ใช่เรื่องยาก อย่างที่ดร.ทักษิณเขาบอกไปยืมเข้ามาก็ได้ประเทศนั้นเขาได้ไฟเซอร์มา ล้านโดส2 ล้านโดสให้ยืมมาสัก300,000 โดส400,000 โดสแล้วค่อยสั่งเข้ามาให้ประชาชนมีทางเลือก ทำไมนายกไทยไม่ทำเอง แต่เอาแต่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นเสร็จแล้วกว่าจะเสนอราคากว่าจะจ่ายเวลานี้มันก็ช้าเรื่องอย่างนี้มันช้าไม่ได้แล้วครับ มันช้าไม่ได้แล้วเพราะมันตายกันทุกวันตายก็เป็นสิบไอ้โรคกระจอกบ้าบอคอแตกเนี่ย ตายอย่างน่าใจหายซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยถึงขนาดจิตตกครับ จนคนเขาบ่นคนเขาด่าคนเขานินทากันไปทั่วหมด แล้วก็มาตามดูกันเวลานี้ตัวเลขมันไม่ลด มันไม่ลด นะออกมาตรการครั้งแรก18 เมษาครบ14 วัน2 พฤษภา ลดไหมไม่ลด หลัง2 พฤษภาออกอีกมาตรการ6 จังหวัดสีแดงเข้ม มีจังหวัดมีกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการชลบุรีใช่ไหมแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ ปรากฏว่ามันก็ไม่ลดครับ มันก็ไม่ลดมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงก็อยู่ในหลัก15 18 20 21 30เหมือนกับวันนี้ที่ผมบอกอะ วันนี้ก็18ศพ มันตายอย่างเงี้ยแล้วเดือนละเท่าไหร่ถ้ามันไม่ลดจริงๆก็ทำไง มันต้องระดมฉีดแต่ทราบข่าววันนี้ได้ถึง2 ล้านคนแล้ว2 ล้านคนแล้วเราก็เฮ้ยมันก็ยังน้อยอยู่นะกี่เปอร์เซ็นต์ คนไทย67ล้านเอาสัก40 ล้านมันจะได้เกิดภูมิต้านทานหมู่ มันจะไหวไหมจะได้ไหม นี่คือคำถามที่พี่น้องประชาชนอยากจะทราบและสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากจะได้ก็คือวัคซีนทางเลือกครับ วัคซีนทางเลือก มันจะได้ ทำมาหากินกันได้การท่องเที่ยวจะได้เปิดได้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยว ตกงานเท่าไหร่ ตกงานหลายล้านคน ถ้าภาคการท่องเที่ยวเปิดได้คนขับรถทัวร์ก็มีงานทำรถตู้ก็มีงานทำพนักงานนวดพนักงาน หลายคนขับรถโดยสารมอเตอร์ไซค์รับจ้างหาบของขายเข็นของขาย พนักงานโรงแรม พนักงานเสิร์ฟโอ้โหเยอะแยะ 3-4 ล้านคนทั่วประเทศ แต่เวลานี้มันปิดกันหมดแทบจะปิดเหลือ 10% 20% โรงแรมไม่ว่าในสมุยในเชียงใหม่ในหาดใหญ่ในพัทยาหรือในภูเก็ต นี่คือจิตตกความช้ำใจของพี่น้องประชาชนแล้วไอ้เงินที่จะมาจ่ายกัน 2,000 3,000 เนี่ย มันพอจ่ายไหมล่ะครับ มันพอไหมแล้วมันพอกินได้กี่วัน ค่าไฟไม่ถึงเดือนก็หมดแล้ว เดือนก็หมดแล้ว แล้วแผนการของรัฐบาลเนี่ย ได้วางแผนยังไงบ้างที่จะให้ประชาชนได้มีงานทำ เพราะโรงงานมันปิดหมด จะเอาที่ไหนล่ะให้คนเข้าไปทำงาน ปิดโรงงานคนก็กลับไปอยู่กับบ้าน ไม่มีงานทำพี่ไม่มีงานทำน้องไม่มีงานทำอาไม่มีงานทำน้าไม่มีงานทำ นี่คือความทุกข์ครับ ความทุกข์ที่ผมเอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง นี่คือรายการ บุญรวีตีข่าว ซึ่ง ก็เรียนให้ท่านทราบแล้วเอาเป็นสมาชิกกันหรือยังเป็นสมาชิกกันหรือยัง สมัครสมาชิกกันด้วยที่หน้าจอผมรูปเสื้อยืดสวยๆของ ข่าวทะลุไมค์ปกติในรายการข่าวทะลุไมค์เนี่ยขายตัวละ490แต่เราเอามาสุ่มแจกเดือนละ10ตัวครับ เดือนละ10ตัวในรายการบุญรวีตีข่าวแต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องสมัครเป็นสมาชิก สมัครสมาชิกเสียค่าสมัครเดือนละ50 บาท เผลอๆโชคดีจะได้เสื้อไว้เป็นที่ระลึก เหลืออีกไม่กี่ตัวเราแจกเดือนละ10ตัว10ตัวนี่คือเสื้อยืดผมไปเลือกผ้าเองสวยมากทำอย่างดีเลยว่างั้นเถอะมีสีดำกับสีขาวแล้วเดือนนี้สิ้นเดือนนี้ก็จะแจก10ตัว10ตัวให้สมัครสมาชิกมาเดือนละ50บาทแค่นั้น เขาจะหักเงินในมือถือท่านไม่ต้องห่วงแล้วครับ ท่านจะได้เป็น สมาชิกของรายการบุญรวีตีข่าวแล้วท่านจะไม่พลาดรายการนี้ นะก็เอามาเล่าให้ฟังบอกกล่าวให้ฟังว่า เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะสนับสนุนรายการบุญรวีตีข่าว นะกดสมัครไว้ข้างล่างนะครับนะมันมีคำว่าสมัครท่านกดสมัครและท่านก็แสดงความเห็นมา หลายคนแสดงความเห็นมาสู้เว้ยสู้เว้ยโอ้โหเยี่ยมแล้วจะมีรูปผมขึ้นมาจะมี เขาเรียกอะไรล่ะสติ๊กเกอร์ขึ้นมา สนุกมากสวยงามมากแล้วก็ท่านพิมพ์นะ พิมพ์เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปหน่อยสู้เว้ย เพราะว่า ยามนี้ต้องสู้จากโรคสู้กับโรคภัยไข้เจ็บและต้องสู้กับพิษเศรษฐกิจอย่าไปยอมแพ้มัน ไม่ต้องไปคิดเรื่องฆ่าตัวตายสู้อย่างเดียวนี่คือการให้กำลังใจครับผมก็ให้กำลังใจท่านทั้งหลายว่าให้ท่านสู้ ให้ท่านสู้ครับพิมพ์สติ๊กเกอร์มาให้ผมหน่อยว่าสู้เว้ยเรามาสู้กันด้วยกัน นะกดสมัครไว้ครับในรายการ บุญรวีตีข่าวมันมีช่องสมัครนั่นคือการสมัครสมาชิกเดี๋ยวผมจะแจกเสื้อสุ่มแจกเดือนละ10ตัวเดือนละ10ตัว นะเพราะเวลานี้เราก็ทุกข์ร้อนกันทั้งนั้น นะไม่ใช่ปัญหานะครับวันละบาทกว่านะเดือนละ50 บาท อ่ะขอบพระคุณครับวันนี้ก็เพียงแต่เอามาบ่นให้ฟังเรื่องของการฉีดวัคซีน และก็ ท่านอยากจะรู้ว่าอ้าวคนดังๆฉีดยี่ห้อไหนกันบ้างบุญรวีฉีดหรือยังผมยังไม่ฉีดครับรอไฟเซอร์ก็ไปหาฉีดกันที่ไหนหรือมอเดอร์นาคือฉีดแล้วมันปลอดภัยไม่ได้ฉีดแล้วซีบองเง็ก ชักตายห่านี่ไม่เอา นะเลือกไอ้ที่มันปลอดภัยเพราะเราสวแล้วเหมือนกับที่ดร.ทักษิณเขาไปเลือกชิโนฟาร์ม ของจีนก็ดีแต่ว่าเป็นวัคซีนที่มีราคาหน่อย แต่ในเมืองไทยเขาฉีดกันเนี่ย ก็น่าจะเข็มละ 2,000 3,000 นะทั้งที่ทุนมันไม่ถึง แต่ในกัมพูชาเนี่ยถูกหน่อย60เหรียญเขาอาจจะได้มาฟรี ในประเทศลาวคนน้อยสปป.ลาว เขาฉีดให้ฟรีใช่ไหม ก็ไปตรงนั้นก็ใกล้ไม่ไกล ได้ข่าวว่านี้เช็คให้ดีก่อน นะเช็คให้ดีก่อนและในสิงคโปร์ก็ฉีดให้ฟรีดูไบมัลดีฟเนี่ยแน่นอนข่าวออกมาฉีดให้ฟรีแต่มันไกลนะเอาใกล้ๆนี่แหละเมืองไทยก็อาจจะต้องรอครับแต่ไม่นานรัฐบาลก็ต้องสั่งเข้ามา เพราะว่าเป็นเสียงเรียกร้องให้เขาได้มีทางเลือกเถอะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้มีทางเลือก ถ้าเขาไม่มีทางเลือกเอาแต่ชิโนแวคชิโนแวคชิโนแวคก็เห็นเดตมอเล่ไปหลายคนคือมันอะไร มันไม่สบายใจเครียดเช้าจะไปฉีดเนี่ยคืนทั้งคืนนอนไม่หลับมันเครียดผมถามคนที่ไปฉีดชิโนแวคแล้วเฮ้ยกูเป็นยังไงกูจะตายไหมเนี่ยฉีดจะมีผลข้างเคียงไหม แต่ว่าชิโนฟาร์มไม่เคยได้ยินข่าวมีผลข้างเคียงทำให้คนตาย ไฟเซอร์ไม่มีโมเดอร์นาไม่มีแอสตราเซเนกาได้ยินมาบ้าง ในไทยก็หลายคน นะที่ เดสมอลเล่ ในเกาหลีใต้ก็มีนะแรกๆในไทยนี่ล่าสุดที่ผมบอกรองเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์เขาฉีดแอสตราเซเนกาแต่บางคนฉีดแล้วเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านคนไม่เป็นไรก็มีไม่ใช่ไม่มีมันเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามันมาแจ็คพอตเรา เราก็เดสมอลเล่เหมือนกัน นี่เหมือนกับมันเสี่ยงดวงอ่ะเราไม่อยากเสี่ยงได้ไหมก็รัฐบาลก็พยายามให้หาทางเลือกหน่อยก็แล้วกัน กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดสมัคร เป็นสมาชิก และช่วยกดแชร์กดกระดิ่ง นะขอบพระคุณจริงๆแล้วพบกันใหม่ในรายการบุญรวีตีข่าววันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ